Test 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 สวัสดีกันด้วยนะครับวันนี้อยู่กับ FK นะครับวันนี้ก็จะมา Wizard class 2ตอนนี้เราเพิ่งเป็น Wizard มาครับ ก็ คืออะไรวะ คืออะไรเราใส่ของไม่ได้เหรอ โอ้ เมื่อกี้เปลี่ยนคลาสมาใหม่ มันมีอะไรหายไปไหมเนี่ย หมวก คาถา รองเท้า อ๋อนี่ มีแค่นี้ครับโอเคแต่เราก็ จะทำ quest อีดอเอ้ยอีเดนนะครับพูดผิด หยอกหยอกหยอก เราไปทำ quest อีเดนกันครับ โอเค กลับไปเมืองทะเลทราย อยู่ เรื่องเหลือเกิน เดี๋ยวเราขึ้นไปคุยกับอีเดนลุกแป๊บหนึ่ง ซึ่งเราจะไปทำ quest ของอีเดน แล้วเราจะทำอีเดนเวล60ยังไง พอเป็น high class wizard แล้ว ประยุทธ์สตรอเบอรี่ ใช่ high class อีเดนเอ้ย แลก free ticket for store อะไรเรียบเลย เอ้ยเฮ้ยเฮ้ย อยู่ดีก็ถอดของออกหมดเลย แล้วคือเราจะ ไปทำ quest เอาอีเดนเวล60ยังไง เดี๋ยวผมขอดู quest อีเดนกัน คือผมก็งงนะ ผมจะดูช่องนี้เป็นหลักนะครับ
เจอกันอีกครั้งนะครับผมในช่อง AFK นะครับผมวันนี้นะฮะผมก็มาทำ quest Eden 60 ของเลเวล60 กันนะครับ เราก็เข้าไปใน Eden 60 เหมือนเดิม quest Eden เลเวล60 เนี่ยเราเก็บ 12 กล่องนะฮะ ได้นะฮะแล้วเลเวล60 รอบนี้เราไม่ต้องคุยกับโบย่านะครับ แต่มาคุยกับนี่แทนครับผม Instructor UR นะครับ
คือ นี่ก็ วิสาดแล้วนะ อ๋อไม่ใช่ที่นี่มัน เอ้ยแล้วผมต้องคุยกับใครอ่ะ ไม่ซื้อหรอกเราไม่ทิ้งกัน ถ้าผมจะเล่นคลาสวิสาดยังไงครับทุกคน ไม่ใช่ผมจะทำคลิปอีเดน60ยังไง ไม่ได้ ถูกสุดกระบาแล้วพ่อค้าเลย แย่แล้วทำไมผมไม่เหมือนของเขาวะ ทำไงดีอะทุกคน instructor แล้วมันมายังไงอะ
ตัว
แย่ว่ะเดี๋ยว งั้นผมไปฟาร์มเวลก่อน งั้นผมกลับโอเคงั้นผมกลับไปฟาร์มเวลก่อน รอผู้รอบรู้มาอีกทีหนึ่ง เล่นไม่เป็นอะเล่นยากมาก นูไฟ นูไฟธนูไฟ เราจะมาอัพคลาส wizard แล้ว wizard เวล2นี่เราควรจะอัพอะไรงั้นเราเก็บ skill point ไว้ก่อน เราเพิ่งจะ5เราเพิ่งจะ job level นิดเดียว เดินไปแล้วกัน คือผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจะยังไงดี แต่เลือดกับมานานี่ก็เพิ่มขึ้นมาเยอะเลยนะเพราะเป็น wizard เนี่ย แต่ส่วนใหญ่ที่ผมจะอัพคือจะเป็น skill ร้อนแรงหนักกับไฟเออร์เธอทำเป็นนะ แล้วก็ร้องเพลงถูกวะ ก็ skill อันนี้น่าจะเป็นคลาส2เซน max 1 active ศัตรูรายละเอียดใช้ตรวจสอบเป้าหมาย เช่น HP โอ้ อะไรครับเนี่ยสามารถดูข้อมูลได้แต่มันจำเป็นไหม Training Earth Spike สามารถใช้ไซส์ในการโจมตีทิศทาง ไฟ พิรานี่เนี่ยที่คือเราต้องการเลยวางกับดักไฟ เกิดพายุ โอ้ skill อย่างเยอะเลยทุกคน ผมอัพไปถูก เพราะผมไม่เคยเล่น wizard และไม่เคยเล่นเอ้ย XP 200% ทุกคนรีฟาร์ม 10 EXP คูณ2นะ รีบฟาร์มดีกว่า ไอ้เหี้ยตัวเช่นนี้โอ้เยอะเกิน EXP คูณ 1,000 รีบฟาร์มครับผม ขึ้นง่ายเราจะอัพเป็น Fire Parent Apply ไป เดี๋ยวมาลองดูกันว่าเป็นยังไง อยู่สล็อต5เฮ้ย เอ้า คืออะไร คืออะไรวะ What the fuck กากเกิน เนี่ยคาร์ด2อะไรอะมันคืออะไรอะ โอ้ อะไรครับเนี่ย มันคืออะไรเนี่ย โอ้ skill skill ผิดแย่ละ วิ่ง งั้นผมจะลอง เชี่ยเอา skill อะไรดีวะเนี่ย ไม่รู้ว่ารอผู้เชี่ยวชาญมา ไอ้ที่คนหนึ่งก็หลับเรื่องสภาพน่าจะจริง เดี๋ยวผมจะ เปลี่ยน skill เป็นคลาสวันก่อน คลาสวันผมจะเล่นไปสัก6เปลี่ยนเป็น6ตอนนี้ EP ขึ้นชิวๆ ตอนนี้ P คูณ2ครับ มันเลยคุ้ม รีบฟาร์มครับ ต้องรีบฟาร์ม มันก็ยังไม่แรงอีกอ่ะ ไฟบอลต้องเป็น6ไอ้ต้องเป็น7ถึงจะเอาอยู่ เฮ้ยเฮ้ยโอ้ผมโคตรเกลียดผีนี่เลย มึงด้วยอีกตัวหนึ่ง เทนตื่นยังเทน นอนต่อเลย
โอ้ย
ฮึบเราจะฟาร์มนี่ถึงเวล70ฟาร์มของ
โอ้ย
ตายยังตายยัง
โอ้ย สะดุ้ง
เอาไอ้เหี้ยกูจะลอง skill เฮ้ยอีนักธนูกูไม่ล้านมึงก็บุญแล้วนะ อะไรครับอะไรครับคุณจะขโมยของผมผมก็กำลังจะตาย โอ้ โอ้ ทำไมมีแต่โจรวะในนี้ รีบฟาร์มก่อนตอนนี้ EP มันคูณ2ชอบผมชอบแบบนี้มากกว่า มันดูเห็นเปอร์เซ็นต์หลายอย่าง เสียดายดรอปไม่เพิ่มแค่ EMP ตอนนี้ยาผมหมดอะไรก็หมดไปหลายอย่าง เราไม่มีฮิวเราอาจจะตายได้ คนก็แบบ เยอะแล้วเนี่ยตอนนี้ จะลาแต่ไม่มีวัน ไม่อยากลาดเขา แต่กูจะขโมยของเขา เธอทางร้อนแรงหนักกับไฟเออร์ อะไรวะน่ะฟาร์มตัวเดียวที่เพื่อน And yeah you know and yeah you know ดูก็รู้ตัวใช่ กูพยายาม กูพยายามมา เหมือนกูไล่เวทไม่ได้มันติดอะไรวะ เฮ้ยเฮ้ย อะไรครับเนี่ยคุณจะพยายามขโมยของล้ำค่าของผม ขายได้ตั้ง70 บาทนะ70 เซนี่ เอ้ย เฮียลองหนอีกแกกูเกลียดมาก
ผมหลับอยู่ที่ไมค์ไม่รู้ตัวเลย
เพิ่งรู้แล้วเห็นก้นด้วยนะ นะครับ
วิ่งหนีอยู่ หลังจากที่แหลกเข้าแล้วผมก็นั่งหลับตาสักแป๊บ
จับตาสักแป๊บหนึ่งด้วยนะ
แล้วก็ไหลลงไปเลย
มันคูณ2แล้วตอนนี้ EXP
โอเคเดี๋ยวเขาอีกทีเดี๋ยว เดี๋ยวไปอาบน้ำก่อน
โอ้ตอนนี้พี่เปลี่ยนเป็นคลาส 2แล้ว
โอเค
โอเคพี่อาบน้ำไปแล้วล่ะ พี่อาบตั้งแต่บ่าย 3แล้วตั้งแต่
ตั้งแต่ที่
รอ
นอนใช่ไหม
ไม่พี่อาบตั้งแต่พี่ไปนอนอ่ะพี่ตื่นมาพี่ตั้งนาฬิกาปลุกไว้บ่าย 2:45แล้วพี่ก็ไปอาบน้ำ
โอเคเดี๋ยวไปอาบน้ำก่อน เจอกันครับ โอ้โหง่วง
อะไรครับอย่ามายุ่งกับวิสาทที่เล่นไม่เป็นกับอัพ skill มั่วๆอ้าวเนี่ยแหละไอ้ธนูนี่มันลาด สวัสดีเดี๋ยวคนดูด้วยนะครับถึงจะไม่มีคนดู ตอนนี้ผมต้องเก็บเขาเรียกว่าอะไร waypoint skill point ไม่ใช่ waypoint จุด save หรือเปล่าอันนั้น คือทำ eden เวล60ไม่ได้คือยังไงวะคือผม แล้วผมจะฟาร์มไปเรื่อยๆแล้วกันนะฟาร์มให้ job level สัก20กว่า เพราะฟาร์มตรงนี้มันได้ EP เป็นพันเลย แล้วดูวิสาแป๊บเดียววิสา คิดถูกแล้วที่เล่นสายนี้ ผมคิดนะคนอื่นไม่ได้คิดถึงในแบ็กที่เซฟผมไม่ได้เล่นวิสาก็ตาม ที่ว่ายิงแรงอะธนูอะ โอ้ยแม่ง miss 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 โอ้ โอ้ โอ้ย โอ้ย ผมโคตรเกลียดไอ้ตัวนี้เลย ไอแซนโซแซนไอแซนแมนเนี่ย คือมันล่องหนได้ไงผมไม่ได้เอา skill ที่มัน ตัวจับมา เดี๋ยวคลาส2นี่ผมค่อยไปถามคนพี่ที่เล่นปีศาจเลยกัน เกิดไปนะตนนะตนสตาร์ ให้กับของ Yeah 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 อ๋อแย่ละ ไอตัวเฮียนี่ล่องหนอีกแล้ว Yeah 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 เพลงผมก็ปิ๊บปั๊บปิ๊บปั๊บกู เฮ้ยเฮ้ย ปากกา no one โอ้ดูสิ ดู พ่อค้าสิ พ่อค้านี่แบบ เยอะเกิน เฮ้ยเฮ้ยมีแซนแมน เวน เฮ้ยเพื่อน อะไรอ่ะ ล็อก skill ตัวนี้ได้ตัวนู้น what the fuck ผมโคตรเกลียดเลย ผมว่าผมใกล้ตายเลยผมต้องรีบ up level ไอ้นั่นมันคงหัวร้อนอ่ะ ไอ้เชี่ยโดนลาไป มันเป็นอะไรนี่มันเป็นงงงงัก จังซีมันต้องถอน เลือดเหลืออยู่200ตายไป เวล70เราจะไปเปลี่ยนที่กันนะครับ เราจะไปฟาร์มไอ้แกะแพ้น้ำมั้ง ผมก็ต้องอัพ skill โคโบ ตอนนี้เลเวล63แล้ว เฮ้ย ไอ้เหี้ยมีสไปทีนึง อะไรครับ เอจงเอจี อัพไปทำอะไรวิสาดวิ่งอย่างเดียว อุ้ย ดับของดี200 101มือใหม่นะครับ ขออภัยด้วยนะครับ ถ้าเล่นไม่ถูกใจ จับไม่ทันก็ของอัวจ้ะ ซับเลเวลอัพ แย่แล้วแย่แล้วแย่แล้ว ฮึบเอาไปเดท เทน้ำ โอ้ยโอ้ยโอ้ยฮ่านี่ไง เจี๊ยกเงินเหรอ ที่โดนเด็ดเจี๊ยกค่ะ เปิดวาร์ป เอ้ย สโตเดต โคส ข้าต้องการน้ำยานี่เรามีน้ำยาอยู่ของฟรี เย้เย้เย้ โอ้เราได้มา100 กว่า เราฟาร์มอีกนิดนึงก็เนี่ยดีเงินน่าจะได้อยู่ ตอนนี้คือผมงง skill อันเนี้ยแต่ผมพิมพ์ไปก่อนอ่านไม่ละเอียดแล้วเผื่ออัพ วางกับดักไฟ จะเกิดไฟใครเยอะสาให้ศัตรูโดนกับดักนี้ อ๋อเมื่อใครไปเหยียบ กับดัก คลาส2นี่เป็นเน้นกับดักเหรอวะ ไม่รู้เหมือนกัน เนี่ยแหละเลื่อนเหลือหนึ่ง ควรนั่งรอ เดี๋ยวตอนกลางคืนผมมาฟาร์มดีกว่าทุกคนตอนนี้ผมขอพักก่อนเล่นมาทั้งวันแล้วเล่นจนคลาส2แล้วเดี๋ยวผมขอรีเลือดก่อน ไม่ใช่อะไรหรอกเดี๋ยวก็เผลออยากไลฟ์ไงตอนแรก คุณผู้ชมดูคุณผู้ชมดู sorry sorry